สวัสดีค่ะ เคที่จากออสเตรเลียนะคะ กลับมาคุยกันอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเนี่ยเคที่โทรไปหายายบนคนโคราชพี่สาวเคที่มานะคะ เราก็ได้คุยกันเป็นชั่วโมง คุยกันหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวของพี่สาว ว่าตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ ตาที่พี่ไปทำมาเนี่ย มันดีขึ้นหรือยัง ออกไปเที่ยวข้างนอกได้หรือยัง แล้วก็ คนคุยใหม่ของพี่นะคะ คุณตาเนี่ยใกล้จะมาหรือยัง แกก็บอกยัง เคที่ยังตอนนี้ยังรออยู่นะคะ ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาประมาณเดือนไหน เพราะว่าเขาต้องดูแลพี่ชายเขาด้วยนะคะ แล้วก็เคที่ก็เห็นพี่สาวเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ ยายพลคนโคราช หุ่นนี่เสียมาก คนใกล้จะหกสิบปี หุ่นดีมากเลยเนาะ เคที่ยังอิจฉาเลยนะคะพี่ เคที่เห็นพี่ในวิดีโอในคลิป YouTube พี่ใส่ชุดว่ายน้ำ โห หุ่นเสียมากเลย หุ่นดีมากแกก็หัวเราะ เราก็คุยกันค่ะ แล้วพี่สาวเคที่แกก็ให้คำแนะนำเรื่องของการทำ YouTube นะคะ เพราะว่าเคที่ยังเป็นน้องใหม่มาก เป็นช่องเล็กๆนะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามไม่เยอะ แกก็ให้กำลังใจเคที่แล้วก็บอกว่าเคที่ทำคลิปลงไปทุกวันนะ ทำเรื่อยๆ สะสมแต้มสะสมยอดอะไรแบบนี้ เคที่ก็ ก็บอกว่าโอเค พี่น้องเคจะสู้นะคะ เคที่จะเรียกพี่สาวยายบุญคนโคราชว่าพี่เบน ส่วนพี่เบนก็ยายบนเนี่ยแกจะเรียกเคที่ว่าบางทีก็น้องเค บางทีก็เคที่อะไรอย่างนี้นะคะ เคที่ก็บอกว่าโอเคโอเค เคที่จะพยายามทำคลิปลงในทุกๆวันนะคะ แล้วก็สามีเคที่เนี่ยแกก็รู้จักพี่เบนนะคะ หรือว่ายายบนคนโคราชเนี่ย แกก็อวยพรนะว่าตอนนี้พี่เบนคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาถามเคที่นะคะ เคที่ก็จะเล่าเรื่องพี่เบนหรือว่ายายบนเนี่ยให้แอคคิมฟัง สามีเคที่นะคะ เขาก็จะอวยพรบอกว่าเออขอให้เบนน่ะเขาเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ดี แล้วก็รักเขาจริงๆ หวังจะใช้ชีวิตคืออยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาจริงๆ ให้เขาเจอคนดี เพราะว่าเขาเป็นคนแบบโอเคอะไรอย่างนี้นะคะ เคที่ก็ได้บอกยายบนคนโคราชไปว่าแอคคิมอวยพรให้พี่เบนด้วยนะพี่เบนบอกขอขอฝากขอบคุณแอคคิมด้วยนะเคที่นะคะ เราคุยกันหลายเรื่องเลย คุยกันนานเป็นชั่วโมงค่ะเมื่อวานนะคะ แล้วเคที่ก็เห็นพี่สาวเนี่ย คือเวลาเราคุยกันเราจะสัมผัสได้กับความรู้สึกก็คือเหมือนคนกำลังมีความรักนะคะ มันอิ่มเอม หัวใจมันพองโตนะหัวใจเป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าอย่างในคลิปเนี่ยเห็นหน้าตายายบนคนโคราชแกดูสดใสมาก หน้าขาวจั๊วะเลยนะคะ แล้วก็นะคะหน้าตาสดใสมีน้ำมีนวลน่ะนะคะ ฉะนั้นเคที่ก็เลยว่าอีกไม่นานหรอก พี่สาวก็คงจะได้เจอคุณตาแล้วก็คงจะได้มีเวลา ได้เรียนรู้ศึกษา แล้วก็ดูซิว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะได้ถามพี่แกไปว่าแล้วพี่จะกลับโคราชเมื่อไหร่แกก็บอกว่าตอนนี้พี่อยู่ภูเก็ตพี่ก็ยังตาก็ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ยังคงอยู่ที่นี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวดูก่อน ก็อวยพรให้พี่สาวกันไปนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคนกำลังมีความรักอะเพื่อนๆเป็นโสดแบบเที่ยวแบบชิลๆเลยตอนนี้แกยังอยู่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ไปเที่ยวแบบสบายแบบคนโสดนะคะแต่แกก็พูดมาว่า เคที่พูดว่าเอ้ยพี่อยากไปเที่ยวแบบพี่จังอะไรอย่างเงี้ยอยากไปแบบสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงแกบอกว่าเคที่บางทีพี่ก็เหงานะมันก็เข้าใจได้นะมันเข้าใจได้แต่แบบบางทีคนคนโสดอย่างเราก็แกก็มีความสุขตามสไตล์คนโสดแกก็มีมีสิทธิ์ใช่ไหมคะที่จะคุยกับใครก็ได้จะไปเที่ยวไหนก็ได้เพราะว่าแกโสดไงคะนั่นแหละนะเรื่องของยายบนคนโคราชเมื่อวานก็ได้คุยกันไปแล้วก็แกก็ให้กำลังใจเคที่ในการทำคลิป YouTube นะคะให้คำแนะนำน้องค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็มี เอฟ ซี ของยายบนคนโคราชเนี่ยเข้ามากดติดตามในช่องเคที่นะคะหลายๆคนเลยเคที่ก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยเช่นกันนะคะรวมถึง เราคุยกันเรื่องคอมเมนต์คอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะในคลิปที่เคที่ลงไปก็จะมาในทิศทางเดียวกันแล้วก็มันมันค่อนข้างเยอะนะคะประมาณ สามพัน กว่าได้ เคที่ ก็พยายาม จะเข้าไปอ่านให้มันได้ทุกๆคอมเมนต์ให้มันได้วันละหลายๆคอมเมนต์เพราะคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดว่าเคที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะคะเคที่อาจจะตอบไม่ไหวแต่จะให้เป็นสติกเกอร์อะไรอย่างนี้นะคะเขาเข้าใจเคที่เนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะนอกจากการคุยกับยายบนคนโคราชเมื่อวานเคที่ได้คุยกับพี่สาวคนหนึ่งนะคะอายุอานามก็ใกล้ๆกับยายบนคนโคราชนี่แหละ แกโทรมาหาเคที่นะคะเราคุยกันนานเหมือนกันแล้วก็พี่คนนี้ก็รู้จักกันนานแล้วนะคะซึ่งเราเห็นกันล่าสุดก็ตอนที่เคที่มาที่ออสเตรเลียครั้งนี้แหละค่ะเราไปเจอกันบนรถนะคะบนรถประจำทางเราไปเจอกัน ก่อนหน้านี้พี่สาวแกเล่าให้ฟังว่าแกเนี่ยอยากจะ หา หาผัวฝรั่งขออนุญาตนะคะพูดทับศัพท์เลย อยากจะหาผัวฝรั่ง ที่มีบ้านมีรถมีหน้าที่การงานดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็หาจาก แอปเอ่อแอปเดทแอปหาคู่นะคะหาเป็นสิบสิบปีแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ พี่สาวเนี่ยแกเคยมีแฟนเป็นฝรั่งแล้วก็ช่วงโควิดไม่ได้มาเจอกันก็เลยเลิกลากันไปตอนนี้แกก็แกก็คุยอยู่กับฝั่งอเมริกานะคะฝรั่งจากอเมริกาสามคนแต่ก่อนที่แกจะก่อนที่ตอนตอนที่แกเลิกกับแฟนจาก ฝรั่งคนที่แล้วไปแกก็ยังมีโอกาสได้คุยกับ ฝรั่งอิตาลีซึ่งคนเนี้ยก็แบบว่าคุยกันไม่กี่วันนะคะไม่ไม่ไม่กี่สัปดาห์เองนะคุยกันผมชอบคุณนะนู่นนี่นั่นคุณสวยจังเลยแล้วก็ชมไปนะคะบลาบลาบลาแล้วมันก็ถามพี่สาวว่าคุณอยากได้เงินไหม ทีนี้พี่สาวแกก็ดีใจเนาะอุ้ย แกก็บอกเคที่ว่าแกดีใจแกบอกใครจะไม่อยากได้เงินเนาะนะคะแกก็บอกอยากได้ไอ้ฝรั่งอิตาลีเนี่ยก็บอกจะส่งเงินมาให้แกผ่านทาง Western Union นะคะอีก สามสี่ วันคุณจะได้รับแล้วนะหลังจากที่คุยกันไปไม่นานนะคะมันส่งข้อความมาคุยวิดีโอมาก็แต่ว่าภาพเนี่ยไม่ค่อยชัดนะคะอุ้มหมานั่งอยู่บนโซฟาผนังเก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะพี่สาวเนี่ยแกเล่าให้เคที่ฟังแล้วแกก็ส่งรูปไอ้ผู้ชายอิตาลีฝรั่งคนเนี้ยมาให้เคที่ดูแล้วเคที่ก็เอารูปของฝรั่งอิตาลีเนี่ยให้สามีเคที่ดูนะคะจากนั้นให้หลังมาไม่กี่วันแกบอกว่าอีนางแกเรียกเคที่ว่าอีนาง ไอ้ฝรั่งอิตาลีเนี่ย มันบอกจะส่งเงินมาให้พี่แล้วนะพี่ดีใจจะได้เงินอยากได้เงินอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าแกก็ไม่ค่อยมีตังค์นะคะหลังๆมาก็งานก็ไม่ค่อยมีจริงแกมีอาชีพประจำนะคะแต่ว่าหลังๆมางานก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะคะแกก็เลยอยากได้เงิน จำนวนหนึ่งอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็มันก็บอกจะส่งเงินมาให้ทาง Western Union นะคะแล้วก็ถามชื่อถามนามสกุลถาม เลขที่บัญชีของธนาคารพี่สาวเองก็ส่งไปให้มันแต่ว่าที่พี่สาวส่งมาให้เคที่ดูจาก เหมือนสลิป ที่ส่งเงิน Western Union นะคะ ชื่อพี่สาวมันผิดไปจุดหนึ่ง ชื่อมันผิดคำไปนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ภาพเบลอๆไม่ชัดเจนตัวเลขตัวหนังสืออะไรก็ไม่ชัดเคที่ก็เอา สิ่งที่พี่สาวส่งให้เคที่ดู นะคะเคที่ก็ให้สามีเคที่ดูแอคครีมว่าคุณลองดูสิเนี่ยมันจริงไหมแอคครีมแกดูแกก็บอกว่าแกพูดเลยว่าไม่ใช่แล้วเคที่เขามาหลอกแล้วเนี่ยนะคะมันเป็นสแกมเมอร์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ของจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแอคครีมเนี่ยแกก็ให้เคที่ถามว่าคุณคุยกันนานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคที่ก็ถามพี่สาวไปพี่สาวก็บอกว่าคุยกันยังไม่นานมันบอกจะส่งเงินมาให้แกก็รอนะ นะคะพี่สาวแกก็รอว่าเอ๊ะเมื่อไรเงินจะถึงเพราะมันบอก สามสี่ วันแต่ว่าชื่อมันผิดไปนิดนึง ชื่อมันผิดมันก็บอกไปอีกว่าเดี๋ยวผมกำลังจะเปลี่ยนเอกสารเปลี่ยนชื่อให้คุณชื่อคุณเขียนแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้รอไปอีกเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเงินก็จะถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ สรุปนะคะพี่สาวก็รอเงินแล้วก็ไม่ได้เงินรอมา สามสี่ วันห้าวันวันอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ไม่ได้เงินสุดท้ายพี่สาวเลยบอกโอเค เลิกคุยจบ บล็อกเลยเพราะพี่สาวรู้แล้วว่าไม่ใช่แล้ว นะคะไม่ใช่แล้วมันตั้งใจมาหลอกนะคะไอ้พวกนี้มันคือพี่ก็ไม่มีอยู่แล้วมันก็มาล้อเล่นกับความรู้สึกพี่กับความอยากกับความความโลภของคนนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดเรานึกไปย้อนไปคิดไปนิดหนึ่ง มันจะมี สักกี่คนนะคะอาจจะมีเนาะคุยกันไม่กี่วันแล้วถามว่าคุณอยากได้เงินไหมแล้วจะส่งเงินมาให้ แล้วว่าเราเนี่ย ใครจะไม่อยากได้เงินเราก็ต้องอยากได้เงินแล้วเราก็เหมือนกับเชื่อแล้วก็รอถ้าถ้าได้ก็ดีนะคะถ้าได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเผื่อฟลุกอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ไงคะนะคะมันมันเกิดขึ้นยากมากเลยนะอาจจะมีแหละแต่ว่ามันยากนะคะเรื่องนี้ก็จบไปที่แกคุยกับหนุ่มอิตาลีแล้วบอกจะส่งเงินมาให้ก็ไม่ได้ส่งก็บล็อกไปจบกันไปเลิกติดต่อกันทีนี้แกก็คุยกับหนุ่มเยอรมันต่อในเว็บเดทนะคะซึ่งหนุ่มเยอรมันเนี่ยก็ เป็นประมาณว่า เป็นพนักงาน บริษัท ขนม ชื่อดังแห่งหนึ่งทำงานอยู่ในเยอรมันอายุประมาณหกสิบ แล้วทีนี้ก็มีลูกสาวมีลูกติดหนึ่งคน เลิกกับเมียแล้ว นะคะแต่ว่ายังอยู่บ้านเดียวกับเมียแต่ว่าเลิกกันแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว ก็คุยกันอาทิตย์แรกก็โอ้โหสวีทหวานแหววมากโทรมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานอยู่ก็โทรโทรตลอดเลยนะคะพี่สาวแกก็ทำงานไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยคุยทั้งวันทั้งคืนคุยกันอยู่ในสายตลอดเลยนะคะในวิดีโอคอลได้เห็นหน้านะคะเวลาส่วนใหญ่ก็จะเห็นไอ้หนุ่มเยอรมันคนเนี้ยฝรั่งคนเนี้ยอยู่ที่ทำงานที่ออฟฟิศแล้วแกก็หนุ่มเยอรมันคนนี้ก็บอกพี่สาวว่าแกก็ถามว่าทำไมคุณอยู่แต่ออฟฟิศไม่เห็นแพลนกล้องไปให้ดูที่อื่นเลยเขาบอกว่าผมทำงานอยู่ที่นี่ นอนแค่ห้าชั่วโมงแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านผมก็จะนอนที่ออฟฟิศพี่สาวแกก็คิดแล้วว่าเอ๊ะ อะไรวะนอนที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเวลาคุยกับแกตลอดเลยนานๆแต่บางทีแกก็เห็น หนุ่มฝรั่งคนนี้นะคะไปขึ้นรถไฟฟ้าแกก็เห็นเขาก็จะแพนให้ดูว่าผมเลิกงานแล้วนะกำลังจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย พี่สาวแกก็พยายามถามว่าคุณเลิกกับเมียแล้วจริงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไอ้ฝรั่งเยอรมันบอกว่าผมเลิกกับเมียแล้วแต่ว่าเรามีลูกติดด้วยกันเราก็เราต้องดูแลลูกอะไรอย่างนี้แต่ว่ายังอยู่บ้านเดียวกันอยู่นะคะแล้วทีนี้ แกก็ส่งเงินมาให้นะไอ้หนุ่มเยอรมันเนี่ย ส่งเงินมาให้พี่สาว สองหมื่น บาทเดือนแรก นะคะเดือนแรกส่งมาให้ สองหมื่น บาท แล้วก็คุยกันไปคุยกันไปนะคะจากนั้นก็คุยกันไปต่อเดือนที่สองก็ส่งมาให้อีก สองหมื่น บาท นะคะแล้วก็ถามพี่สาวว่า คุณอยากได้เงินใช่ไหมนะคะเหมือนกับรายแรกเลยนะคะ พี่สาวก็บอกว่าฉันอยากได้อยากได้เงินแล้วก็ฉันก็คือคนคุยกันน่ะแกก็บอกแกอยากได้เงินแล้วก็อยากมีบ้านนะคะทีนี้ก็ส่งมาให้อีก สองหมื่น เดือนเดือนที่สองแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณเอาไปทำพาสปอร์ตนะแล้วก็เอาไปทำวีซ่าเดี๋ยวผมจะรอคุณอยู่ที่เยอรมันเดี๋ยวเรามาเจอกันคุณไปทำวีซ่าแล้วคุณก็บินมาหาผม มาอยู่สักสามเดือนก่อนก็ได้นะคะคุณก็จะได้ดูเหมือนกับลู่ทางในการหาทำงานนะคะเดี๋ยวผมจะพาคุณมาแล้วคุณก็ไปหาทำงานแล้วคุณก็ พอคุณมีงานนะคะมีเงินคุณก็ ส่งเงิน เอาเงินไปสร้างบ้านนะคะโดยที่ไม่ได้บอกเลยว่าเอาคุยกันมาเหมือนลักษณะแฟนกันเลยนะคะคุยกันทางทางโซเชียลเนี่ยคุยกันทาง ทางอะไรนะเขาเรียกว่าทาง Facebook น่ะ คุยกันเหมือนแฟนกันเลยนะคะผมรักคุณนะผมชอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้บอกว่าจะ support ดูแลซึ่งไอ้ฝรั่งเยอรมันเนี่ยให้ก็จริงในละสองหมื่นนะคะให้มาสองครั้งแล้วใช่ไหมก็ไปทำทีนี้แกก็ไปทำพาสปอร์ตจริงๆนะคะไปทำพาสปอร์ตไว้แต่แกไม่กล้าไป เพราะว่าไปแล้วยังไง นะคะเผื่อมันเอาพี่ไปขายนางพี่จะทำยังไงมันไม่มีความมั่นใจแล้วว่าก็ไม่มีความมั่นคงอะไรเลยแล้วมันก็บอกว่าคุณมาคุณจะได้มาหางานทำมาลองมาก่อนก็ได้สักสามเดือนเพราะว่าผมน่ะหยุดงานไม่กี่วันผมไปหาคุณไม่ได้เดี๋ยวผมจะส่งเงินให้คุณทำพาสปอร์ตทำวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ส่งมาจริงนะคะทีเนี้ยช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ เชื่อไหมคะว่าคุยกันอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยอยู่ในสายตลอดมันหายหัวไปเลยไอ้ฝรั่งเยอรมันหายไปเป็นห้าวันหกวัน แล้วก็พี่สาวก็พยายามติดต่อโทรไปหาติดต่อไม่ได้ปิดเครื่องนะคะปิดปิดสัญญาณอะไรบล็อกทุกอย่างเสร็จปุ๊บหลังจากช่วงคริสต์มาสนะคะหลังจากวันปีใหม่มันก็กลับมามาเปิด on อีกครั้งหนึ่ง นะคะแล้วก็โทรกลับมาหาพี่สาวแล้วก็อธิบายเหตุผลว่าผมยุ่งมากผมมีปาร์ตี้พาลูกไปเที่ยวไปปีนเขามีปาร์ตี้ที่บ้านลูกผมไม่ชอบคุยกับใครอะไรแบบนี้ blah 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 มันก็ให้เหตุผลร้อยแปดนะคะบอกว่า มันลูกผมเขาเป็นเขาเป็นอะไรที่ส่วนตัวไม่ชอบคุยกับใครนะคะพี่สาวแกก็คิดว่าขนาดแก มีลูก มีครอบครัวแกยังให้เห็นเลยว่าเนี่ยลูกฉันนะนี่น้องฉันนะอะไรเงี้ยตอนที่วิดีโอคุยกันกับไอ้ฝรั่งเยอรมันแต่มันเนี่ยบอกว่าเนี่ยลูกสาวฉันนะให้ดูรูปนะคะแล้วก็เนี่ยน้องสาวฉันนะนะคะให้ดูรูปนะคะแล้วก็ รูปลูกเขาเนี่ยตอนแรกให้ดูรูปก่อนแล้วก็ให้ลูกน่ะอ่าเหมือนกับว่า say hi แต่ลูกเขาหน้าตาเหมือนกับไม่ค่อย friendly นะคะเหมือนกับไม่ค่อยชอบ ชอบพี่สาวนะคะแกพูดอย่างนั้นอาจจะแกรู้สึกรู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรนะแกแกเล่าให้ฟังนะคะแล้วทีนี้คุยกันไปกลับมาก็มาคุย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 เหมือนทำท่าหึงนะคะเหมือนกับว่าคิดถึงเรามากผมหายไปไหนมันไม่ได้คุยกับคุณคิดถึงคุณมากนู่นนี่นั่นอะไรคุยไปมันก็เขาเรียกว่าแก้ตัวนะนะคะแก้ตัวพี่สาวแกก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งที่มันหายไปช่วงคริสต์มาสปีใหม่ปกติธรรมดาคนที่เขาชอบกันรู้สึกดีต่อกันคนที่เขาแบบ fall in love นะเพื่อนๆหัวใจเป็นสีชมพู มันจะต้องมีการอวยพรกันโทรมาหากันตลอดโดยเฉพาะในช่วงของคริสต์มาสที่ฝรั่งเขาแบบถือมากใช่ไหมคะแต่นี่ไม่มันหายหัวไปเลยมันกลับมาพอกลับมาก็รีบโทรรีบโทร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 อะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยสงสัยว่าไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ได้เรื่องแล้วไม่โอเคแล้ว คงจะมีเรื่องอะไรปิดบังอยู่หรือไม่ก็อาจจะยังไม่ได้เลิกกับเมีย นะคะแต่โกหกแล้วก็คุยกับผู้หญิงหลายคนเพราะด้วยประสบการณ์ที่แกเคยมีแฟนฝรั่งมาแกก็คิด คิดไปแบบนี้นะคะแล้วก็ อันในโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปวิวรูปธรรมชาติไม่ใช่เป็นรูปตัวเอง ใน Facebook ก็เป็นรูปวิวแกก็เลยสงสัยโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยมีจุดพีคยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ มันส่งเงินมาให้เดือนที่สาม สองหมื่นเหมือนกันนะคะส่งมาสามเดือนเนาะมันก็บอกว่าเนี่ย คุณไม่รีบไปทำวีซ่าแล้วรีบมาล่ะคุณรู้ไหม นะคะจุดที่ทำให้พี่สาวเนี่ย แบบยุติความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ในการคุยกันอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันไปเปรยมาว่ามันไม่เปรยอะพูดเลย เงินที่ผมให้คุณเนี่ยเป็นเงินที่ผมก็ไปยืมเข้ามาทั้งนั้นแหละ เงินที่ผมให้คุณเป็นเงินที่ผมไปยืมเข้ามาทั้งนั้นแหละมาให้คุณเดี๋ยวผมก็ต้องใช้หนี้เขา อะไรอย่างเงี้ยพี่สาวแกก็เริ่มคิดเอานี่จะเอาถ้าจะให้เราไปแล้วพาเราไปขายเอาเงินคืนหรือเปล่าวะอะไรแกก็คิดไปนะคะแกก็กลัวแกก็เลยไม่ไปทำวีซ่าแล้วก็ไปเยอรมันนะคะนั่นเป็นเหตุผลที่เนี้ยนอกจากจะพูดเรื่องเงินว่าเงินที่ผมส่งให้คุณผมไปยืมเข้ามาแล้วเนี่ยยืมเพื่อนยืมอะไรมาแล้วเนี่ยมันยังพูดอีกว่า แรกๆเลยนะคะมันพูดมันพูดเปรยๆว่ามันพูดเหมือนหยิกแกมหยอกเพื่อนเหมือนหมาหยอกไก่ว่าเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ย คุยง่าย พูดง่าย แค่ผมให้เงินก็ได้คุยแล้ว มันพูดประมาณนี้นะคะประโยคเนี้ยกับประโยคเรื่องของการไปยืมเงินคนอื่นมาให้มาให้ส่งให้พี่สาวกับประโยคที่มันชอบพูดว่าผู้หญิงไทยคุยง่ายแค่ผมมีเงินให้เขาก็คุยกับผมแล้วมันทำให้พี่สาวฉุดคิดขึ้นมาแล้วเอ๊ะมันดูถูกผู้หญิงไทยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นใคร คือฝรั่งอย่างที่บอกไปมันก็มันก็เหมือนคนนะคะเราไทยมันฝรั่งมันก็เหมือนคนมันทำไมจะมาดูถูกศักดิ์ศรีผู้หญิงไทยแบบนี้แกก็เลยฉุดคิดขึ้นมาได้แกก็เลยนะคะนอกจากจะไม่ไปทำวีซ่าไปหามันแล้ว มันบอกนะคะว่ามันเช่าห้องไว้แล้วพี่สาวไม่เชื่อ แกก็เลยบล็อกนะคะ ยุติความสัมพันธ์ไม่คุยต่อบล็อกทุกช่องทางแต่คิดว่ามันพยายามที่จะโทรส่งข้อความมาหาพี่สาวพี่สาวแกก็เหมือนกับบางทีแกก็เข้าไปแอบดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามติดต่อพี่สาวบล็อกทุกทางยุติไม่คุยกันอีกแล้วหยุดคุยกันเลิกคุยกันเลิกเลยนะคะซึ่งมันเป็นประสบการณ์ของพี่สาวที่เคที่มาแชร์ให้ได้ รู้กันให้ได้ฟังกันประสบการณ์ของพี่สาวเนี่ยเป็นเรื่องจริงซึ่งแกหาแฟนฝรั่งมานานคือแกอยากได้ผัวฝรั่งนั่นแหละค่ะเอาจริงๆนะคะหามาเป็นสิบสิบปี แล้วแกก็เคยมีซึ่งเลิกกันไปในช่วงโควิดนะคะแล้วทีนี้แกก็หาใหม่ซึ่งตอนนี้แกก็คุยอยู่กับฝรั่งอีก สองสาม คนจากอเมริกาแกบอกว่าถึงพี่ไม่ได้ผัวฝรั่งนะนางพี่ก็มีอาชีพอาชีพของพี่ก็พอจะได้เงินเลี้ยงลูกอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าได้คุยในทุกๆวันคุยเพื่อได้พัฒนาภาษานะคะแกเป็นคนอยากรู้เนาะได้พัฒนาภาษาแล้วก็ได้รู้ว่าฝรั่งเขามีชีวิตเขาใช้ชีวิตยังไงในต่างประเทศเขามีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแบบไหนจะได้รู้นะคะคุยไปก็ไม่เสียหายถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วทีนี้แกก็ไปเจอเพื่อนพีคยิ่งกว่าพีคไปเจอเพื่อนที่ตลาดนะคะเพื่อนก็บอกว่า เป็นยังไงตอนเนี้ยมึงหาผัวฝรั่งอยู่มึงได้หรือยังนะคะโอ้ยมึงอ่ะฝรั่งเขาไม่เอามึงหรอกอะไรอย่างเงี้ย แกก็แบบแกตกใจเนาะเพื่อนพูดอย่างนี้เพื่อนที่แบบว่าอยู่รุ่นเดียวกันเลยนะคะนี่แกเล่าให้เคที่ฟังเลยนะคะเพราะว่าเคที่ก็รู้จักแกรู้จักมานานแล้วด้วยนะคะ อ่าแกบอกว่าพาดนางอย่างพี่เนี่ยจะหาผัวฝรั่งไม่ได้เลยเหรอฝรั่งมันเป็นใครมันเป็นเทวดาหรือไงที่จะพี่จะมีไม่ได้แล้วก็ฝรั่งมันก็เป็นคนแกก็เลยตอบเพื่อนแกไปว่าทำไม อย่างกูเนี่ยไม่มีผัวมีผัวฝรั่งไม่ได้นี่ไอ้เพื่อนก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละกูเห็นมึงหามานานแล้วมึงไม่มึงไม่ได้เป็นตัวตนสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยพูดเหมือนพูดบูลลี่เพื่อนเหมือนกับดูถูกนะคะก็เลยบอกว่าโอ๊ยกูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ากูก็ไม่ไปขายแกบอกกูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ากูไม่ได้ไปขาย ไปทำแบบนั้นก็แล้วกัน นะคะพูด ง่ายๆคือกูไม่ได้ไปขายตัวไม่ไม่ได้ไปทำงานแบบนั้นก็แล้วกันกูก็คุยแต่ในโทรศัพท์นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้มาเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นไรไปคุยอะไรแกก็บอกเพื่อนแกไปซึ่งเพื่อนแกก็หน้าจ๋อยไปเลยนะเรื่องของพี่สาวนะคะคนเนี้ย มีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องเลยหลายๆสตอรี่เลยนะคะซึ่งแกก็อย่างที่บอกไปแกก็อยากมีผัวฝรั่งแล้วก็อยากมี ผัวฝรั่งที่แกบอกว่าไม่ต้องรวยก็ได้ นะคะไม่ต้องรวยก็ได้แค่พาพี่ไปต่างประเทศไปช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะพี่แกอยากมีบ้านแล้วแกก็ยังมีภาระ ลูกชายของแกก็ยังเรียนไม่จบนะคะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวของพี่สาวคนหนึ่งซึ่งแกที่มาแชร์ให้ฟังแกก็ไม่เป็นไรนะคะที่แกที่เอาเอาเรื่องราวของแกมาแชร์แกก็โอเคนะคะคือแกที่ก็ได้คุยกับแกแล้วนะคะกับพี่สาวคนนี้เพื่อนๆมีเรื่องราวที่คล้ายๆกับเรื่องราวของพี่สาวที่เคที่เล่าให้ฟังเนี่ยยังไงก็เม้นมาเล่าให้กับ บรรดาเพื่อนๆของเราใน YouTube ได้ฟังได้ ได้รู้กันด้วยนะคะจะได้มีแบบว่ามีแนวคิดมีวิธีคิดยังไงนะคะคือเคที่ว่าอย่างพี่สาวน่ะแกไม่ใช่คนขี้เหร่แกเป็นคนผิวสองสีนะคะผิวผสมแล้วก็ตัวผอมๆเหมือนกับเคที่นี่แหละเผลอๆจะผอมกว่าเคที่อีกนะคะแต่ว่าแกค้ำกว่าเคที่แล้วก็แกเป็นทรงทรงได้จะได้ผัวฝรั่งน่ะเคที่ว่าคือเหมือนกับยายบนคนโคราชพี่สาวเคที่เนี่ยเคที่ว่ามันไม่ยากในการหา นะคะหาฝรั่งสักคนอย่างที่บอกไปฝรั่งเขาก็คนเขาไม่ใช่เทวดา เรามีสิทธิ์เลือกเขาเองก็มีสิทธิ์เลือกนะคะฉะนั้นถ้าเราจะหาสามีฝรั่งสักคนมันก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ผิดอะไรเพราะพี่สาวเองแกก็เป็นโสดนะคะมีลูกติดก็จริงแต่ว่าแกเป็นโสด สามีแกเสียชีวิตไปนะคะฉะนั้นแกมีสิทธิ์ที่จะหา หาใหม่ได้คนเราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีก็อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขก็อยากจะมีความมั่นคงให้กับชีวิตใช่ไหมคะ นะคะคนเรามีสิทธิ์ทำเนาะคือใช้ชีวิตยังไงก็ได้ชีวิตเป็นของเราและเราก็เป็นโสด เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเคที่ก็อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ได้ฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้เคที่จะจบเรื่องนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถามคำถามสำหรับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดว่า ไอ้ฝรั่ง คนเนี้ย มันคิดยังไงกับผู้หญิงไทยนะมันถึงบอกว่า ผู้หญิงไทย คุยง่ายเหมือนจีบง่ายแหละค่ะแค่ให้เงินก็ได้คุยแล้ว แล้วบางทีมันพูดไปเคที่ลืมเล่ามันก็แบบ หัวเราะไปอย่างนี้นะคะเหมือนเย้ยหยันน่ะเหมือนแบบดูถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละทำให้พี่สาวแกหยุดติดต่อกับไอ้ผู้ชายเยอรมันคนนี้เลยฝรั่งเยอรมันคนนี้เลยเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันบ้างนะคะเอาล่ะเคที่จะจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้มานั่งทำในห้องนอนอีกห้องนึงนะคะเนี่ยเพราะว่าสามีเคที่แกคุยอยู่กับย่าทางเยอรมันนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับฟังค่ะไปแล้วนะคะ